ครับพี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดีวันนี้เราได้รับเรื่องร้องทุกข์เรื่องถนนเส้นจาก ถนนใหญ่ฮะจะไปเส้นนู้นครับ มันเป็นทางที่ชำรุดมาก เลยมีชาวบ้านร้องเรียนมานะครับว่าให้ ทีมงานของคนสุรินทร์ทำดีเข้าไปถ่ายทำเรื่องถนนนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ทราบว่าถนนเส้นนี้ มันเป็น มันเป็นของหน่วยงานใดเราก็ไม่ทราบนะครับเราก็จะไปติดตามเขาบอกจากถนน อ่าเรียบคลองนะคลอง คลองอ่าชลประทาน ติดกับรั้วทหารแต่อยู่คนละฟากนะฟากนี้ จะไปทะลุศาลจังหวัดนะ แล้วก็จะออกไปทางเรือนจำแล้วก็ จะไปสายลำชีได้เดี๋ยวเราจะติดตามดูถนนนะ ว่ามันเป็นยังไงครับเดี๋ยวตามเราไปครับ สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดีวันนี้เราได้มา ตรงบ้านเฉลิมพระเกียรตินะตรงเรียบคลองชลประทานที่จะไปทะลุศาลนะ ศาลใหม่นะที่สร้างใหม่แล้วก็จะไปเรือนจำทีนี้เราได้รับเรื่องร้องทุกข์เรื่องถนนหนทางที่มันชำรุดนะ ไม่ ยังไม่รู้ว่าเป็นของหน่วยงานไหนที่จะมาแก้ไขนะ เราทีมงานเพจคนสุรินทร์ทำดีเราได้รับเรื่องร้องทุกข์เมื่อคืนเราก็จะมาในที่ที่ ชาวบ้านเดือดร้อนนะถนนที่มันเกิดขึ้นนะที่มันชำรุด เอาฝั่งนู้นถนนดีครับฝั่งทางนู้น หาที่คลองฝั่งนู้นดีครับดีมากเลยสวยทำใหม่ แต่ฝั่งทางนี้ ทางหมู่บ้านเฉลิมพระเกียรติมันยังเละชำรุดนะชำรุดอย่างมากเลยครับเราก็จะมาถ่ายทำนะตรงที่ที่มันชำรุดครับ มันจะเละเวลาฝนตกนะเนี่ยน้ำขัง แล้วเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับใช้รถใช้ถนนมันก็อันตรายนะ ใช้รถใช้ถนนมันก็อันตรายแต่เราก็ไม่ทราบว่ามันจะเป็นของหน่วยงานไหนนะครับที่รับผิดชอบคลองชลประทานด้านเฉลิมพระเกียรตินะครับ พาพี่น้องดูครับ มัน น้ำท่วมขังฮะกลางคืนอันตรายมากรถวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้ก็ชุมชนก็เยอะทั้งบ้าน จะไปบ้านไทยหรือจะไปบ้านทานนะอันนี้ก็หมู่บ้านเฉลิมพระเกียรติที่เรามาถ่ายทำครับดูนะ ชำรุดมากเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่ค่ำกลางคืนอันตรายมากเลย ครับครับ ครับมัน น่าจะยาวไปถึงถึงนู่นนะฮะถึงนู่นนะ อันตรายมากเลยครับกลางคืน ครับฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบนะ ถนนคลองเส้นนี้เฉลิมพระเกียรตินะฮะ ช่วยมาดูแลชาวบ้านหน่อยครับเพราะว่าเมื่อคืนก็ชาวบ้านได้ร้องทุกข์มาเราก็ เป็นกระจก ให้ชาวบ้านเขานะฮะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาดูนะครับ ถนนเส้นนี้นะ ถ้ายาวไปก็ครับมองเห็น ทางสะพานที่จะเลี้ยวไปเรือนจำนะ ด้านขวานี่ก็จะเป็นศาลนะ เป็นศาล ศาลจังหวัดด้านหลังก็จะเป็น ศาลศาลภาคสามทุจริตเนาะภาคสาม ครับ เส้นยาวเลยครับหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบครับวิงวอนด้วยครับเพราะว่าชาวบ้านกลางค่ำกลางคืนเดือดร้อนมาก นะอย่างเงี้ยฝนตกนะน้ำท่วมขัง แล้วตรงนี้มันเป็นทางสัญจรของ อชาวบ้านนะมันเป็นทางลัดแต่ทางนี้มันจะใกล้ นะกลางค่ำกลางคืนมันอันตรายครับ ช่วยเลยครับช่วยเลยครับหน่วยงานที่รับผิดชอบหาลงมาดูหน่อยนะครับ เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านจริงๆนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปตู้นครับนี่ ฮะยาวเลยเป็นเส้นนะ น่าจะจากเส้นทางนี้ไปเนี่ยก็น่าจะ ประมาณไม่ถึงกิโลนะ น่าจะไม่ถึงกิโลประมาณห้าร้อยกว่าเมตร ฮะ มันชำรุดมากเลยเส้นนี้ชำรุดมากครับ เนี่ยกลางค่ำกลางคืนอันตรายอันตรายในการเดินทาง ครับกลางคืนนี่ขนาดกลางวันนะกลางวัน ครับเดี๋ยวเราจะ ถ่ายทำไปเรื่อยๆนะ ครับเดี๋ยวเราจะถ่ายทำไปเรื่อยๆ นี่แหละครับเส้นทางครับ ที่ชาวบ้านร้องทุกข์มาครับเนี่ยเส้น เลียบคลองชลประทานที่จะไปศาลจังหวัดนะศาลจังหวัดนะเส้นนั้นถ้าเราเลี้ยวขวาเราก็ จะไปเรือนจำฮะไปออกไฟแดงสายลำชีนะฮะ ครับ เนี่ยกลางค่ำกลางคืนอันตรายมากครับ ครับวิงวอนหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับช่วยมา ดูแลชาวบ้านหน่อยครับ ครับนี่ครับ ยาวยาว นี่ฮะ ช่วงหนึ่งช่วงสองอันนี้ช่วงสองอันนี้ยิ่งหนักครับอันนี้ยิ่งหนัก หนักกว่าช่วงที่ที่หนึ่งนะ ตรงบ้านเฉลิมพระเกียรติตรงนี้จะหนักกว่า ฮะเป็นหลุมเป็นบ่อดูดูครับ ยาวนะเป็นเป็นช่วงๆอ่ะ ช่วงนี้น่าจะหนักฮะช่วงนี้น่าจะหนัก เขาดู เป็นเป็นโลกดาวอังคาร แต่น่าจะไม่มีใครมาทำนานะไม่มีใครมาปลูกข้าวนะ ครับ ลำบากครับลำบาก อันนี้เพจคนสุรินทร์ทำดีจิตอาสาวันนี้นะ คนสุรินทร์ทำดีจิตอาสา เนี่ย
ตรงนี้หนักที่สุดครับ เป็นหลุมเป็นบ่อครับ
น่าจะน่าจะเป็นตรงนี้น่าจะจุด สำคัญที่สุดนะสำคัญที่สุด กลางค่ำกลางคืนนะคนทำงานกลางคืนนะ เป็นเส้นทางลัดตรงนี้อันตรายมากเลยฮะ ในจุดที่สองจุดที่สามน่าจะอยู่ทางนู้นนะฮะจุดที่สาม จุดแรกอยู่บ้านเฉลิมพระเกียรติจุดที่สอง อยู่ ห่างกันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะไม่ไกลเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูจุดที่สามนะจุดที่สาม นี่จุดที่สาม อันนี้อันนี้ก็หนัก จุดที่สามตรงนี้ก็หนักฮะหนัก นะครับ ยาวไปถึงนู่น นะ สองจุดสำคัญนะหนักมากสองจุด หนึ่งสองสามสามนี่จะยาวฮะยาว ยาวเกือบนู่น
เราเห็นไกลๆขาวๆนั่นคือเขตศาลนะครับนั่นน่ะ
ฮะขาวๆนะศาลนะ น่าจะเป็นศาลศาลจังหวัดนะ จุดยาวน่าจะเป็นศาลจังหวัด ครับวิงวอนด้วยครับหน่วยงานที่รับผิดชอบ เข้ามาดูชาวบ้านเลยครับถนนหนทางนะครับเราก็ไม่ทราบว่าเป็นของหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบ ครับ ช่วยเถอะครับช่วยเถอะครับชาวบ้านงานค่ำกลางคืนเดินทางอันตรายมากเพราะบางทีก็ยังมี นักเรียนนักศึกษาเพราะมันมีหอพักเยอะบ้านฐานในเส้นนี้มันเป็นทางลัดนะฮะ ครับแล้วกลางค่ำกลางคืนก็พี่น้องของเราทำงานกลางค่ำกลางคืนนะเวลาฝนตกก็อย่างเงี้ยน้ำขังอย่างเงี้ย ครับไม่รู้จะไปยังไงนะครับอันตรายกลางค่ำกลางคืนเพราะว่ามันก็เป็น
เข้าหน้าฝน
เส้นทางที่มืดอะเส้นทางที่มืด ครับเพราะมันเป็นเส้นทางลัดฮะ เพราะมันมีหลายชุมชนนะหลายชุมชน บ้านทานหรือจะไปบ้านไทยฮะก็ตรงไปทางนู้นนะเข้าคอโคฮะมันเป็นเส้นทางลัด ครับ ทีมงานของเราเพจคนสุรินทร์ทำดีจิตอาสาวันนี้นะฮะเราก็ได้มาถ่ายทำตามพี่น้องร้องทุกข์เมื่อคืนนะครับเราก็ได้มาเป็นกระจกเงาให้แล้วครับวันนี้ทีมงาน คนสุรินทร์ทำดีก็ขอจบในการรายงานข่าวเรื่องถนนของอาเส้น ข้าง จะไปศาลใหม่นะศาลใหม่ที่จะไปเรือนจำฮะจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาถ่ายทำใหม่ครับสวัสดีครับ ครับสงสารลูกหมากรถจังเลยครับถ้าผ่านเส้นนี้ ไม่มีเงินเปลี่ยนลูกหมากแล้วครับเพลาขับเคลื่อนล้อหน้าไปหมด ครับผ่านแล้วครับสามจุดทีนี้ก็ด้าน ขวามือจะเป็น ศาลนะเป็นศาลน่าจะเป็น อพาร์ตเมนต์ที่พักนะอาคารด้านหลังเนี่ยจะเป็น อาคารที่พักแต่ด้านหน้าน่าจะเป็นศาลนะด้านหน้าน่าจะเป็นศาล ครับ ด้านหน้าศาลหมดอ่ะ เป็นศาลจังหวัด ศาลภาคสามด้านในศาลศาลภาคสามอยู่ด้าน ครับตอนนี้เราก็ถึงทางแยกแล้ว เราจะเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาโอ้ยตรงนี้ดูครับทางเลี้ยวนี่นี่นี่ดูครับ ดูครับยังมีเหลือหลงเหลือให้ดูอีกครับนี่นี่นี่ก่อนถึงทางเลี้ยวนี่ ครับ ครับเป็นดาวอังคารเลยครับดาวอังคาร ครับดูเส้นทางนั้นนะ ยังไม่มีบ้านคนนะฝั่งนู้น ครับทำดีนะครับทางนู้นถนนดีแต่ฝั่งนี้ชาวบ้านเดินครับ เนี่ย เส้นทางชาวบ้านผ่านครับ ไม่ทำครับนี่ดูครับนี่เส้นนี้ยังไม่ค่อยมีคนผ่าน ครับทำดีครับ คู่ขนานกันครับแต่เลือกทำตรงทางคนไม่ไม่เดินนะฮะเอ่อคนเดินก็ไม่ทำครับ นี่แหละครับเราก็ผ่านศาลแล้วผ่านศาลครับโอเควันนี้เราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับผมก็